<coughs> สายเห็ดนะ เออ พี่น้องพี่น้องเห็ดอิหยังอันนี้
ข่อยลืมมัน
เห็ดอิหยังอันนี้ท่านผู้ชม
ใคร
อืมพี่น้องเลย มาโปรดมาโปรเห็ดช่วงเห็ดระบาดอีกเลย เนาะ
ระบาดตำรวจเจ้าไปจ้ะ
เห็ดระบาดพี่น้องเลย ออกทั่วจักรวาล
ออกทั่วที่
สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อท่านผู้ชมเบิดสุขุสุคน ผู้อยู่ภายนอกและภายใน ต่างประเทศเนาะ ในประเทศนอกประเทศ เห็ดไข่เหรออันนี้ดอกจุ่มๆพี่น้อง
ใคร
ไปเสียงเด็กหน่อยเนี่ยใส่
ฟังแล้วก็ ไปถมเม็ดมันค่ะเมื่อวาน
ถมเห็ดเนี่ยใส่ว่าซั่น
เอาไว้ทำไม ไว้ให้เขากินเหรอ
เห็ดก็หาเมื่อน่ะเด้ กินแหละ
ยัง
ใส่ตู้วะ
หอย อยู่ในเหงาไหมก็ปกไว้
เนี่ยใส่อีกเลย
บายดีพี่น้องว่าจะคุยคนเด้อ บายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย
ไข่เห็ดละโงกนี่เหยียบบอลหมดงามได้อฮะเด้อ โอนเต็มตีนฮะ เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เด้อ เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดไข่
ดอกเบลอบล่าเลยเห็ดไข่ทางนั้นเห็ดไข่ขาวพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเฮาแน่กว่าคือว่าบ่มีผู้เบิ่งแต่พี่น้องเอ้ย เนาะ คลิปเก็บเห็ดแท้ๆคือว่าบ่มีผู้เบิ่ง อืม เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน มาช่องเงินมาคือว่าวิวดีอะแท้ๆช่องเจ้านี่ถ่ายยังถ่ายลงไป เฮ็ดเต็มคุกับบ่เบิ่งบ่มีผู้เบิ่ง สิจมซะดอก
งามเลย งามเลย
แท้เด้ผู้ติดตาม สี่ห้าหมื่น คน
งามเลย
เออ หรือว่าว่าบ่ม่วนบ่ดำเนินรายการบ่ดีบ่หรือว่าจังใดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮ็ดละโงกนี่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 
ห้องกากใช่ไหม
พี่ลึกแถวบ้านเฮ็ดละโงกพี่น้อง อืม
เขาบอกไปหาทางอันชนมันที่ละงูออกนะ ไข่มอน
เดี๋ยว เดี๋ยวซูมมึงใกล้ๆกัน
ยอมมึงคักบ่
อืม มันเป็นไข่อะ
ที่บอกไว้ดอกมัน
เอากูกูไปกางเกงสมหัดแท้ หัดอิงติ้งเลย นั่งลงก็บ่ได้ อืมหัดน้องทรายดอกว่า อืมเฮ็ดยังไงจนเน่า เสียดายเด้ ฝนตกถึกมัน
เดี๋ยวเขาก็จะต้องถึงสารบาด
ใช่ อันนั้นบ่ อันนี้เห็ดนะ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ดอกงามงามพี่น้องเอ๋ยดอกตั้งๆเลยเนาะดอกแข็งๆตั้งๆ
อืมเราก็เห็นอยู่ใครอยากสู้หัวหนังเขาอย่างก็ถูกกัน ประมาณเอาคนเราเห็นแล้วบ้าง
เห็ดไข่ยั่วๆครับผม
ไข่ขาว
ดอกใหญ่เท่าใด
ดอกหนึ่งเพราะมันจูม เดี๋ยว
เจอเลยพี่น้องเอ้ยมันยังเงาแดงอันนี้ เนาะเห็ดไข่นี่นะ ดอกจุ่มๆนี่
อืมได้จังหวะหมักเปื่อนแต่เราไม่จะไปนอนเถอะค่ะ
หักตีนมันไว้
มันเกิดอีก
เสื้อมันไว้มันเกิดอีก
เบิดคำชีวะนะหมอ ดีใจไหม เราเห็นอะไรดอกนะก็
ซูมเข้าไปบ่ได้ มันคาสลาม
ตามดอกเลยบอกเดียว
อืม เดี๋ยวสามดอกเลยลี่กันอยู่
ทำมืออื่นนี่ห่ะ สวัสดีค่ะ แดดเขามาเอาก่อน
อืม
คนเตะคุณวืด
แกงได้ซ้ำนี่ทั้งแกงทั้งนึ่งคือสิยำโพะโพะโลด
แกงจะน้ำไม่ไหลเลย ปีนคน ตะแคบ
ถ่านเฮาก็เอากองไว้นี่เบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ตากไว้นี่ ไปปุ๊บปุ้ย อืมเน่าแล้วบ่นี่
สองดอก
หึ
บ่มันปกแข็งหนึ่ง
แข็งติ
อืม เห็ดนี่มันแข็งนะ
อืม อ๋อนี่สองดอก สองดอกว่าซั่น
ดอกเดียว
ดอกเดียว ดอกเดียวจำว่าสองดอก
ตาลาย
ตาลาย เห็นใบตองเป็นเห็ด ให้เบิ่งป่าก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ว่ามันป่านาป่ากว้างป่าตึบป่าทึบส่ำใด
ปลากุ้ง ส่วนในนะปลากุ้ง
ป่านี่แหละเดี๋ยวบ่สอดพุ่นละ เดี๋ยวบ่เห็นกัน
อ๋อเป็นหมูได้เห็นไหม
ดอกแข็งอยู่
แข็ง
พี่น้อง เห็ดน้ำหมากเห็ดกระแป้งเห็ดนาแหละนากำ
นี่เคยเห็นในหน้าแดง
เห็ดนาแดง อืม ยั่วยั่ว
เอาเอา
เอาเหยียบเต็มตีน
เอา จะเหม็นเจ้าขักซะดิ
เหยียบเต็มตีนบักปุ่มปุ้ย
เอามามา คนที่
มันเราบ่ได้จักเห็ดจักฮอนเนาะบักนี่
นอกไปจัดการ ตีนเหยียบ
อืม
ที่เหยียบมุน
จักเห็ดจักฮอนเลย
หนาวสามดอกเนาะดอกนี้ ไม่ออกเป็นหมู่ หน้าแดงหน้าดำ
นี่ได้
เบิ่ง
แม่นบ่ ให้แม่นแหละมีเสริม
ก็เลยยังมั่นใจว่าจะเขากินกันอีก
ตัวน่ะเฮ็ดกินน่ะน่ะ
ก็ได้
นี่แล้วนี่
ใช่ ได้เห็นอะไรเขาว่ากินได้
ใช่
เห็ดอะไรนะ
โอ้ย เห็ดหลังโง่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮาสิว่าโอ้ยโอ้ยเฮาโอ้ยยุงกัดเฮาได้ ห้องฮ้อนแขน เห็ดหลังโง่พี่น้องเอ้ย ของจริงของแท้ ถ่ายเบิกแต่เฮ็ดแล้วให้เบิ่งกัน บริเวณรอบๆนี่เห็นบอนเฮ็ดออกนี่เนาะผู้ อะไร ลองดูเห็ดนะ บดมันจะออกนะ อันนี้นะเห็ดไข่ เห็ดไข่เหลืองตัวนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเห็ดไข่เหลือง จะเป็นแบบนี้เห็ดไข่เหลือง
งามเลยพี่น้อง
เห็ดดินเห็ดหญ้าเห็ดหน้าแหล่
เอ้า เห็ดดินอีกแล้ว แม่นมาเห็ดดินอะไร
แม่นบ่เห็ดหน้าแหล่
อืม เห็ดกับแป้งโอ้ย
เห็ดกับแป้ง
หนาเลยเลย
นี่เอาแต่ดอกแข็งๆมันนั่นนะ
มันก็เป็นแข็งแล้ว โอ้เดียวมันไม่ได้ว่าเห็ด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 ก็ได้
มาเบิ่งผลงานพี่น้องในบ้านเนาะ นี่แหละเห็ด
หาหมดเลยหาได้มายันนะ
นี่แหละคือเห็ดเห็ดเห็ดนี่เห็ดธรรมชาติเห็ดดินเห็ดหญ้าเห็ดนาอะไรเห็ดกระแป้งเห็ดกระปะเห็ด
เห็ดหญ้าบ่มีดอก เห็ดดิน
เห็ดดินเอ้าก็รวมกันเนาะเห็ดไข่เห็ดรวมนะอยู่ในนี้
เห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดกระแปะ
โอเคพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละไปแล้วสบายดีสบายดี